สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับ BDIT Channel วันนี้แปลกตาไปนิดนึงนะคะ เพราะว่าเมย์พาคุณผู้ชมมาอยู่ที่แผนก service ของ BDIT Shop ค่ะ ก่อนที่เราจะไปเข้าคอนเทนต์ดีๆวันนี้นะคะ เหมือนเดิมค่ะ เมย์ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกิ้งๆ ไว้ให้ BD ด้วยนะคะ เพื่อที่เวลามีสินค้าดีๆ โปรโมชั่นเด็ดๆ คุณผู้ชมจะได้ไม่พลาดค่ะ และที่เราลงมาอยู่กันที่แผนก service ของ BD นั้นวันนี้นะคะ เพราะว่าเมย์จะพาคุณผู้ชมมาส่องโปรเจกต์ที่น่าสนใจที่ BD กำลังดำเนินงานอยู่ค่ะ นั่นก็คือโปรเจกต์โรงพยาบาลสนามนะคะ ซึ่งในโรงพยาบาลสนามเนี่ยมันก็จะมีอุปกรณ์ IT หลายอย่างเลย แต่วันนี้ที่มันน่าสนใจมากก็คือกล้อง IP Wi-Fi นะคะ หรือว่ากล้องวงจรปิดแบบไร้สายที่เราคุ้นหูคุ้นตากัน และที่อยู่ตรงหน้าคุณผู้ชมนี้นะคะ ก็คือกล้อง IP Camera หรือว่ากล้องวงจรปิดแบบไร้สายนะคะ ที่เรานิยมเรียกกันยี่ห้อ IMOU ค่ะ ซึ่งเจ้าตัวนี้นะคะมันพิเศษยังไงทำไม BD ถึงเลือกมาติดตั้งที่โรงพยาบาลสนามนะคะ เดี๋ยวเราไปดูคุณสมบัติของมันกันเลยค่ะ ซึ่งอันดับแรกเลยนะคะ ความคมชัดของกล้องค่ะ IMOU นะคะเขาให้มาถึง 1080 Full HD นะคะ และอย่างต่อมานะคะมี TwowayTalk ค่ะ นั่นก็คือสามารถสนทนาได้ทั้งฝั่งที่อยู่ที่กล้องวงจรปิดนะคะ แล้วก็ฝั่งที่ดูผ่านมอนิเตอร์ ผ่านโทรศัพท์นะคะ ต่อไปนะคะ Sound Detection ค่ะ ระบบตรวจจับเสียง การ pan ค่ะ ซ้ายขวานะคะ สามารถ pan ได้ถึง 360 องศาค่ะ แล้วก็ขึ้นลงนะคะถึง 90 องศา ต่อไปค่ะมาดูความฉลาดของมันกันบ้างนะคะ มีฟีเจอร์นะคะ SmartTracking สามารถตรวจจับความเคลื่อนไหวของวัตถุหรือว่าสิ่งของต่างๆนะคะ ได้ด้วย เมื่อต้องการความเป็นส่วนตัวค่ะ เจ้าตัวนี้เขาก็มี PrivacyMode มาให้ด้วย และแน่นอนค่ะ เป็นกล้องวงจรปิดนะคะ ก็ต้องมี NightVision ใช่ไหมล่ะคะ Alarm Zone ค่ะ แจ้งเตือนคุณนะคะ เมื่อมีวัตถุหรือว่าสิ่งของต่างๆนะคะ ไปอยู่ในพื้นที่ที่กำหนดไว้ Cloud SD card นะคะ นั่นก็หมายความว่าคุณสามารถเลือกได้นะคะ ว่าจะเก็บข้อมูลไว้ใน SD card หรือว่าจะอัปโหลดขึ้น Cloud ค่ะ HumanDetection ค่ะ ฉลาดมากค่ะคุณผู้ชมสามารถตรวจจับเฉพาะคนได้ด้วย แล้วก็อย่างสุดท้ายค่ะ ฟีเจอร์นี้น่าสนใจมากๆ Alarm Schedule นะคะ สามารถตั้งเวลาที่เราต้องการให้กล้องวงจรปิดมันแจ้งเตือนได้ด้วยค่ะ ซึ่งการใช้งานนะคะคุณผู้ชมก็ง่ายมากๆ จริงๆ เจ้าตัวนี้นะคะ สามารถเสียบปลั๊กแล้วก็ใช้ได้เลยบันทึกได้ในตัวนะคะ stand alone ก็ได้ หรือว่าพื้นที่ไหนนะคะ มีห้องเยอะต้องการมอนิเตอร์มันนะคะ พร้อมๆกันก็มีนี่ค่ะ หรือถ้าใครนะคะอยากจะบันทึกภาพหลายๆ กล้องไปพร้อมกันนะคะ ก็สามารถเอาเครื่องบันทึกนะคะ ไปเชื่อมได้ ซึ่งเจ้าเครื่องบันทึกนี้นะคะ 1 เครื่องสามารถเชื่อมต่อ IMOU นะคะ ได้ถึง 8 เครื่องด้วยกันค่ะเอาละค่ะ ฟังมาถึงตรงนี้แล้วนะคะ ทุกคนจะเห็นความน่าสนใจของกล้องวงจรปิดไร้สายตัวนี้แล้วใช่ไหมล่ะคะ ที่สำคัญค่ะ นอกจากคุณสมบัติจะมากมายขนาดนี้แล้วนะคะ ราคายังย่อมเยาด้วย สำหรับออฟฟิศไหนโรงงานไหนนะคะ ต้องการระบบความปลอดภัยที่ราคาย่อมเยาแล้วก็มีประสิทธิภาพแบบนี้ สามารถติดต่อมาที่ BDIT Shop นะคะ เราช่วยคุณแก้ปัญหาได้แน่นอนค่ะ ก่อนจากกันไปวันนี้นะคะ เมย์ฝากกดไลค์กดติดตามทุกแพลตฟอร์มออนไลน์ของ BD ไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่เวลามีสินค้าดีๆ โปรโมชั่นเด็ดๆ หรือว่าเนื้อหาดีๆ แบบนี้นะคะ คุณผู้ชมจะได้ไม่พลาดค่ะ อย่าลืมนะคะ ของถูกหาซื้อที่ไหนก็ได้ แต่ของถูกดีมีคุณภาพแบบนี้ต้องที่ BDIT Shop เท่านั้นค่ะสำหรับวันนี้เมย์ขอตัวลาไปก่อน เรื่องไอทีไว้ใจ BD นะคะ เพื่อนๆ อย่าลืมเข้าไปกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม BDIT Channel นะคะ เพราะว่าเมย์จะนำสินค้า IT ดีๆ ข่าวสาร IT มาอัปเดตให้ทุกสัปดาห์เลยค่ะ